สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็จะมีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่า ช่วงนี้ก็จะมาฟังบทความที่คุณสุนทรได้โพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของท่านเองนะครับผม ก่อนอื่นจะเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรียนพี่น้องชาวสวนยางที่รัก โพสต์นี้ก็เพื่อที่จะเตือนสติกันนั่นเองครับ จำได้ไหมที่ผมเคยบอกว่าราคายางมีความผันผวน พอตอนราคาขึ้นก็ดีใจ ตอนลงก็เสียใจ ตอนนี้ราคาขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่หวือหวา ช้าๆ แต่มันมั่นคงนั่นเองครับ ดังนั้นเช่นที่ผ่านมามันขึ้นเร็ว ลงเร็วจากการปั่นราคาของนักเก็งกำไรในตลาดล่วงหน้า จนบาดเจ็บ จนบาดเจ็บไปตามๆกัน ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้ายางรายย่อยที่ติดกับดัก แผนร้ายนี้แต่ช่วงสุดท้ายที่เจ็บหนักที่สุดก็คือ พี่น้องชาวสวนยางที่ถูกปล้นราคาน้ำยางสดนั่นเอง จำกันได้นะครับ ผมเคยเตือนให้เข้าโครงการชะลอการขายยางกับกยท.หรือเก็บยางไว้ที่ใต้ถุนบ้าน เพื่อเรียกร้องให้พี่น้องชาวสวนยางช่วยกันแก้ไขปัญหาราคายางที่ถูกกดราคายาง ตอนนั้นมีคนมาด่าผมเละเลยและต่อว่าผมอย่างเสียเสียสายหายว่า ไปเชื่อคุณสุนทรมันทำไม อดขายยางพาราแพงเลยเห็นไหม ผมถามนิดหนึ่ง ใครได้ขายยางแพงสักกี่คน และตอนนี้ราคาสูงขึ้น คนที่เคยด่าผมก็เงียบฉี่ไปเลยตอนนี้ หมาหางด้วนขี้เรื้อนตัวหนึ่ง คือพ่อค้ายางเลวที่ปลอมตัวมาเป็นแกนนำชาวสวนยาง มันทำมาหากินบนคราบน้ำตาของพี่น้องชาวสวนยางมาตลอด แต่มาอ้างว่าช่วยเหลือชาวสวนยางก็อาศัยสถานการณ์นี้มาสวมรอยล่อผมซะเป็นซีรีส์หนังเกาหลีไปเลยครับ ตอนนี้ก็สงครามการค้ายางสงบลงชั่วคราว คนปิดทองหลังพระในการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.กำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะผลักดันราคายางให้สูงขึ้นจนถึงต้นปีหน้า แต่ก็นั่นแหละในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ราคายางจะสูงขึ้นหรือต่ำลงเป็นไปได้ทั้งนั้น แม้ผมเคยวิเคราะห์จากข้อมูลและปัจจัยต่างๆว่าราคายางตอนนี้ จนถึงช่วงปิดกรีดปีหน้ายางแผ่นดิบจะยืนราคาให้ได้ไม่น้อยกว่า หกสิบ บาท น้ำยางสดสัก ห้าสิบ กว่าบาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็น่าจะสูงกว่า สี่สิบ บาท ถ้า ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้ได้ ยี่สิบ บาทขึ้นไปนั่นเองครับ ให้ได้ราคาประมาณนี้พี่น้องทุกคนก็น่าจะแฮปปี้ดีใจกันใช่ไหมครับ พี่น้องชาวสวนยางก็คงจะต้องช่วยตอบผมหน่อยนะว่าจะพอใจไหมราคานี้นั่นเองครับ นี่ก็คือบทความทั้งหมดของคุณสุนทรรักรงนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ ได้มาโพสต์มาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราครับ สุนทรรักรงครับ เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางแห่งประเทศไทย สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและรับฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้ช่องของน้องเขาด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ